สวัสดีครับ ผม My Mate Nate ผมคือเน็ตไอดอลที่แกร่ง ที่เร็ว และหล่อที่สุด <laughs> แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ ดูอันนี้ ผมยังไม่เคยมีโอกาสต่อยมวยแบบจริงจัง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอท้าเน็ตไอดอลใครก็ได้ในประเทศไทย มาต่อยกับผม ถ้าชนะผมได้เอา1,000,000 บาทไปเลยนะครับ งานนี้เราจะรวบรวมเน็ตไอดอลชื่อดังที่สุด เพื่อมาต่อยในงานออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมาในประเทศไทย และงานนี้เรียกว่า Idol Fight Thailand ผมเพิ่งกลับจากอเมริกา และผมได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมของเน็ตไอดอลชื่อดังที่สุดในโลกนะครับ และเขาจัดงานนั้นเพื่อการกุศล มันทำให้ผมอยากทำอะไรสักอย่างในประเทศไทยเพื่อสังคมไทยเพื่อการกุศล และนั่นก็คือ Idol Fight เราจะเชิญชวนแฟนคลับมาร่วมกันบริจาคไปกับเรา โดยจะนำรายได้ไปช่วยเหลือและพัฒนาสังคมต่อไปนะครับ เน็ตไอดอลคนไหนที่สนใจเข้าร่วมงาน Idol Fight Thailand ดูรายละเอียดใต้คลิปนี้สมัครมาเลย และที่สำคัญสำหรับแฟนคลับทุกคน ติดตามข่าวสารใหม่ๆได้ที่ช่อง YouTube และเพจ Facebook Idol Fight Thailand แล้วเจอกัน